หมดมาเดือเบอร์อายจะสู้บ่ไหวลำหันดไอ้ินดีเป็นผู้รักเมื่อรักมันรัเนี่น้ำไม่เดือ e ดดำใจสาธิตสาธิตโอ้ใจพ อาจารย์ยอดบอกความหมอร้อนฟันเหงาบอกสุ้ฝันพี่แจ๊คพี่แจ๊คสวัสดีครับทุกคนนะครับสี่เจอกับผมแล้วแจ๊ดก่อนวันนี้น่ากูเชื่งเลยนะครับโอ้ครับเลยคนหนึ่งฝากชีวิตอีกคนที่ไม่ซื้อโผโพน